จำลองเหตุการณ์ช่วยเหลือคนติดลิฟต์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่อยู่ด้านในไม่ต้องกังวลนะคะ ตอนนี้ทางเราได้ติดต่อประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่บริษัทโคเน่เพื่อทำการเข้าช่วยเหลือแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่จะมาถึงประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ Attention please, please calm down. Uh, now we, we already contact the Kone company come to help you. They will reach here about fifteen minutes until thirty minutes. Don't worry about it. We are standing here with you.
จำลองเหตุการณ์คนติดในลิฟต์นะครับ
ค่ะ ผู้ที่อยู่ด้านในได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับผม
ค่ะ ผู้ที่อยู่ด้านในไม่ต้องกังวลนะคะ ขณะนี้ทางเราได้ติดต่อประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่บริษัทโคเน่เพื่อเข้าทำการช่วยเหลือแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่จะมาถึงที่นี่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ Attention please, please calm down. Now we already contact the Kone company come to help you. They will reach here about fifteen minutes until thirty minutes. Don't worry about it. We are standing here with you.